โอเคครับก็สวัสดีชาว Point Blank ทุกคนเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิป video ในวันนี้นะครับ ก็จะมาทำการรีวิว ปืนอะไรดี นั่นสิ ปืนอะไรดี ว่าแต่ก่อนรีวิวต้องหาข้างเข้าเซิร์ฟให้ได้ก่อนบ้าจริง บ้าจริงฉันเข้าไม่ได้เลยนะเสียงเหมือนจะเข้าได้แต่เข้าไม่ได้นะ เซิร์ฟนี้ต้องว่างแน่ๆค่ะ เข้ามากันแล้ว อยู่ในกระเป๋าสัมภาระดีกว่าจะรีวิวปืนอะไรกันดี เลือกยากจริง รีวิวปืนอะไรกันดี อะไรกันดีเนาะP90 ไหม ไม่ได้เจอกันนานนะสำหรับปืน P90 ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า ปืนอะไรกันดี คิดก่อนติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก บ้าที่สุดเลยฉันคิดไม่ออกนะ P90 แล้วกัน <laughs> โอเค ก็สำหรับในเรื่องของไอเทมนะครับก็ตัวละครปกตินะจ๊ะ แนะนำว่าเป็นตัวผอมนะฮะแต่ในที่นี้ผมชอบตัวอ้วนนะจ๊ะ โอเคในเรื่องหน้ากาก P90 นี่ก็ใส่ได้หลากหลายนะครับปืนกลนี่ใส่ได้ ลัทีก็ใส่ได้ accuracy ก็ใส่ได้นะครับ damage ก็ใส่ได้ defense ก็ใส่ได้นะใส่ได้ใส่ดีมีตังก็ยัดเข้าไปนะเทพทู ในเรื่องของไอเทมนะเพิ่มกระสุน Quick Check Quick Reload นะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบ deathmatch ก็ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับเรื่องของจำนวนลูกระเบิดนะครับ2ลูกบวกมันเข้าไปแล้วก็เพิ่มเวลาอมตะบวก1วิลดเวลาเกิด 50% นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบวางบล็อกก็ CC Speed Up นะครับมีตังก็ยัดมาเข้าไปนะครับไอเทมหลักๆเลยก็ Mega HP กับ Defense บวก10นะครับบวกกระสุนก็ damage นะจ๊ะ โอเคไปดูในเรื่องของ การตั้งค่ากันบ้างนะครับเอ้ยฉายาก่อนนะข้ามไปไม่ได้เลยนะฉายาผมจะใส่เป็นลั่น3นะครับสำหรับ P90 อีกช่องหนึ่งผมจะใส่เป็นระเบิดนะคือจะเล่นเป็น deathmatch นะครับในเรื่องของการตั้งค่าผมจะเล่นแบบปิดเอฟเฟกต์นะครับผม ในเรื่องของความไวเมาส์ก็มันจะไม่ต้องปรับตามนะครับในเรื่องของมุมมองผมจะเล่นประมาณ 80 นะครับ เป้าที่แนะนำนะครับ P90 แน่นอนครับเลเซอร์เท่านั้น แน่นอนว่าการยิงก็จะเป็นการยิงแบบชุดปึ้ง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 นะจ๊ะ ไปดูกันเลยนะเราได้ห้องกันแล้วไม่รู้ว่าห้องจะจบยัง จบหรือเปล่าเนาะโอเคก็ยังพอมีเวลากันบ้างนะจ๊ะ เนี่ยครับดูลักษณะการยิง มันจะยิงเป็นชุดอย่างเงี้ยครับแต๊ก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 นะครับ หาที่ยิงกันดีกว่าจะ พยายามให้เป้าอยู่แนวหัวตลอดเวลานะครับพยายามคุมเมาส์ คุมเป้าให้อยู่แนวหัวนะครับ อย่าให้เป้าตก P90 ใจหัวใจสำคัญเลยนะครับเรื่องของเป้านะครับ โอ้ยอยู่ข้างๆนี่เอง บ้าที่สุดเลยนะ ตกใจหมดเลยใจหายใจคว่ำเฮ้ยหมดมาเมื่อกี้เห็นข้างบนแวบๆนะ รอดักล่อแม่งก่อนเลย ไม่มาเว้ย มาไหมยังไม่มา วิธีที่จะเก็บแนวหัวตรงนี้นะผมแนะนำว่าเป็นวิธีการยิงแบบนี้นะครับแต๊ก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 เล็งแนวหัวแล้วก็ลากเอาไว้เรื่อยๆนะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เนี่ยประมาณนี้นะ จะซูมหรือไม่ซูมก็พอๆกันนะฮะในเรื่องของการยิงเป้า P90 เวลายิงแนะนำ ไม่แนะนำว่าให้ซูมยิงเท่าไหร่นะหรือจะซูมยิงก็ได้ก็แล้วแต่ถนัดนะ เพราะมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่มันจะบดบังทัศนวิสัยเปล่าๆโอเค วิธีเดี๋ยวไปดูวิธีลากหัวกันดีกว่า โอ้โอระเบิด กระสุนเยอะนะครับกดยิงกด พยายามดูเลเซอร์ให้มันอยู่แนวหัวนะครับ ถ้ามันไม่อยู่ก็พยายามปล่อยเมาส์ไปจังหวะแล้วก็ control ปืนเอานะครับผมโอ้โอโอ้โอ มุมนี้กินยากมุมนี้กินกันยากกินกันไม่ลงกินกันไม่ลง ฮ่าฮ่าเย่ กระสุนไม่เยอะครับลั่นทิ้งลั่นขว้างไปได้เลยนะฮะ ตายฮะผม noob อยู่อี ก็พยายามกดเป็นชุดก็ได้นะในเรื่องของระยะไกลๆก็กดแต๊ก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 ให้มันอยู่แนวหัวก็พอนะจ๊ะ หากินง่ายครับ P90 ถ้ากดตัวก็คงจะเสียเปรียบแย่เพราะว่าปืนมันก็เบาพอสมควรนะจ๊ะ ปาระเบิดไปโหลด ปั๊บ เล็งเอาไว้นี่ อุ้ยโดนระเบิด โอ้เย่ โอ้โอ้ sniper ข้างบนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เล็งรอเอาไว้ โอ้โห โอ้โห บ้าจริงฉันอัดตัวทำไมเนี่ย พยายามเล็งหัวแล้วใช้เลเซอร์เล็งเนี่ยแล้วก็แต๊ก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 ไปตรงแนวหัวนะครับ ครับคุณผู้ชม โอ้โห อะไรวะ บ้าจริง บ้าจริงอัดตัวอีกแล้วนะ เล็งรอหัวไว้มาไหม นั่นไงไอ้นี่มาบ้าจริง อัดตัวไปโลด มันเสี่ยงนะมันเสี่ยง บ้าที่สุดเลยเนี่ย กระสุนเยอะพอสมควรนะสำหรับ P90 แนะนำว่าให้ยิงเป็นชุดแต๊ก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 เอาเลเซอร์เหล็กนะจ๊ะ โอ้โหเป้าตกไปเยอะมาก โอ้โหโอ้โห ระเบิดยัดมันเข้าไป บ้าที่สุดเลยนะฉันขึ้นไปยิงดีกว่า โอ้ได้ไป18ตัวแล้วไปเจอกันเกมต่อไปแล้วกันนะครับ ออกไปหาห้องก่อนซ้อมซ้อมซ้อมวอร์มมือวอร์มมือ ฟ้า มันต้องเป็น Red Rock นะด่านที่จะสามารถฝึก P90 แบบเกิดเลยแหละ ถ้าคนเล่น Red Rock โหดแล้วฝึกจาก Red Rock เนี่ย ฝีมือ P90 จะดีกว่า โอเคมาดูกันจ้ะ ชอบเล่นตำรวจเป็นหลักนะเพราะว่าผมชอบมายิงแฮกประตูนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ประมาณนี้นะครับผม อย่าปล่อยให้ระยะเป็น อะไรที่มาทำให้เราเสียจังหวะไปนะครับ โอ้โห ประมาณนี้นะครับ ใช้เลเซอร์ยิงใช้เลเซอร์เล็งนะเป็นหลัก โอ้โห พยายามคลิกแต๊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 กนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหระเบิด ใช่ไหมระเบิด โอ้โห ยิงทะลุได้นะครับเกมนี้ โอ้โหโอ้โหขอหลบก่อนขอหลบก่อน บ้าจริงแล้วทำไมมันไม่ยิงเนี่ย ยิงสักทีนะระเบิดมาเยอะจังเลยนะ ตายสักทีนะฮะ ได้ไป8ตัว Headshot Headshot ระยะไกลก็พยายามยิงเป็นชุดนะอย่ายิงค้างนะครับ P90 ไม่ใช่ปืนที่เหมาะกับการยิงค้างนะครับ นี่ครับเรายิงแต๊ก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 นี้ก็ได้นะแต๊ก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  แต๊กแต๊กแต๊ก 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 ยิงเป็นจังหวะ อุ้ย เกือบไปแล้วน่ะ โอ้ย ก็ถ้ารู้ว่าเรายิงแล้วมันไม่โดนเนี่ยแล้วก็พยายามขยับเมาส์นิดนึงนะฮะ P90 มีความแม่นยำเที่ยงตรงพอสมควรนะครับ อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เห็นตัวนึง บ้าจริงโอ้โหลูกซองอัดเต็มเต็มเลยทีเดียว ต้องไปอยู่แนวหน้าสักหน่อยละ โอ้โห ว้าบขอแอบก่อน อย่าเพิ่งมายิงกูนะครับขอลอง โอ้ยระเบิดติดอีกขอบใจนะจ๊ะ บ้าจริง คิดวี2ตัว นี่ ลักษณะการยิงกันต่อครับ เอาระเบิดยัดมา ยิง นะเดี๋ยวนะ มา ระเบิดยัดเข้าไป โอ้โห โอ้โหโดดลงมาแล้วเล็งรอไว้ มาไหมไม่มาอาจจะมาด้านนี้ฟ้าไม่มี โอ้โหฟ้าฟ้า ไม่โดนเว้ย เฮ้ยโดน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  มาอุ้ยมาแล้วมาแล้วชิสบีมาแล้ว เออเอาดิวิ่งมาชนดิ มุมนี้มุมหากินผมเองโดนด่าบ่อยมาก มาหรือเปล่าจะมาไหมจะมาหรือเปล่า โดนอัดตัวนะ ฟอร์มเริ่มตกฟอร์มเริ่มตก มาด้านนี้บ้างเนี่ย ชวาบมีมุมนี้มุมหากินอีกมุมนึง ยิงทะลุได้นะจ๊ะนิดๆหน่อยๆยิงไป อย่ายิงมากจนเวอร์เกินเวอร์เกินน่าจะโดนด่านะ ต้องเอาตัวหน้าก่อน เดี๋ยวนะโอ้โหโดนมันยิง <laughs> อายไหมเนี่ยอายผู้กล้านอนแล้วครับผู้กล้านอนจะเห็นหมอนวางที่พื้นนะครับนอนไหมครับ อาย โอ้โหยิงทะลุร่องกำแพงนะสุดยอดไปเลยนะ แม่นจุงนะ โอ้ย ปืนมันจะถีบแบบมันจะเด้งตัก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 นะฮะพยายามให้มันตอกตอกตรงหัวนะตัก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 ตรงหัวนะ ยิงเป็นชุดนะครับพยายามกดเมาส์ย้ำๆยัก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 แต่ไม่ต้องรีบนะครับสำหรับ P90 นะว่าค่อยๆยิงใจเย็นใจเย็นนะเป็นปืนที่ต้องไปเล่นแบบใจเย็นใจเย็นนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล็งนะค่อยๆยิงค่อยๆยิงเลย ปาระเบิดเข้าไป หนีเหรอหนีเหรอมึงหนีเหรอ โอ้ โอ้ยว่าแล้วกำลังเล็งเลย sniper หน้ากากขาวๆเล็งมาที่กูเนี่ยจบเลยเนี่ย ลาลิลาลาลีลีลา คอนสแตนติน บ้าจริง ระเบิดนะโอ้โหเหลือ8นะ ไม่แนะนำว่าให้เล่นพวกเป้ากลมพวกนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยิงยากเพราะมันเล็งยากด้วย มันไม่เหมือนพวกปืนอาร์คที่แบบมันเน้นกดตัว เอาเป้าครอบอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะฮะ เป็นการสาธิตเมื่อกี้ซ้อมตายนะซ้อมตาย เป็นการซ้อมตายดูนะโอเคไปดูด่านอื่นกันบ้างดีกว่า อยากได้ Red Rock จ้ะ ดูพวก ไปเซิร์ฟพวก49ดีกว่า มีไหม Red Rock ต้องมี การสุดคลาสสิก บ้าจริง เจอแลนด์ เกมยังไม่เริ่ม ไปที่ด่านที่มันเล่นไปแล้วสักหน่อยก็ยังดีนะ เอามา ห้องนี้ก็ได้ ถ้าว่าจะอีกนาน น่าจะอีกนาน เอิม ให้เลดล็อกโห มี2คนนะ แต่น้อยไปหน่อย มีห้องอื่นไหมเนี่ย ถ้าไม่มีห้องนั้นคงต้องเป็น ห้องที่เราจะไปใช้ทำการสอนแล้วล่ะ สงสัยต้องเป็นห้องนี้แล้วเหรอบ้าจริง โอ้โห3ดอกไม่คิดจะอ๋อไปช่วยนี่เอง ว้า เริ่มมีหนักๆมาแล้วเว้ย อ้าว2ดาวป๊อต2ดาวรีบไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนะดาวป๊อต อ้าวไม่ใช่นี่หว่า2ดาวนี่กูนี่หว่าบ้าจริงฉันกดดูผิดตัวน่ะ มา จ๋องอ่ะ ดูเรดล็อกกันอย่า หัวใจสำคัญของ P90 นะครับคือการเล็งเป้าไว้ระดับแนวหัวตลอดเวลานะครับผม เป็นหัวใจสำคัญสำคัญเลยนะ นะเมื่อกี้มันกระดึบกระดึบเข้ามาตัวลงแล้ว ไอ้ชึบไอ้ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะพยายามยิงกึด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 นะโอ้โหไอ้นี่เซียน P90 ไม่ธรรมดาอู้หูไม่ธรรมดาโอ้โหเสียงคิสวีอยู่ข้างกูเนี่ย โอ้โห มาอย่างทางนี้มาแล้วทางนี้มาแล้วทางนี้มาแล้ว อุ้ย P90 โหดไปเฮ้ย แม่งรูดแป๊ะแป๊ะแป๊ะเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทีมผมดูทีมผมดู P90 แม่งดูนี่นี่ไอ้นี่เลยตัวดูเลยนี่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  แม่นแล้วก็จับวางอ่ะ โอ้ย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 โอ้แม่งล่อไปสองหัวอุ้ยสามหัวอุ้ยสี่หัว พระเจ้า เฮ้ยหมวกหลุดไปเฮ้ยหมวกหลุดหมวกหลุดเฮ้ยบ้าจริงทำไมฉันยิงไม่เมฟเหมือนเขาเลยนะ บ้าจริง กูว่าแล้วครับหนีไม่ทันนะ ไอ้นี่เซียนไอ้นี่เซียนสังเกตมันยิงนะมันจะยิงมันชุดนะฮะแป๊ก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 นะฮะ อีโบลาอีโคล่าทุกอย่างเนี่ย โอ้ยโอ้ยแตกเปล่าแตกเปล่า แตกเหมือนกันกูเนี่ยก็แตก โมแต่เชียร์อีโบลาสักอย่าง หัวใจสำคัญนะก็คือการเล็งไว้ที่แนวหัวตลอดเวลาก็พยายามยิงจ๊อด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 นะ เนี่ย โอ้อีโบลาแม่นเลย โอ้ยไม่ลงแนวหัวโอ้ยหมวกหลุดบ้าจริง หมวกหลุด ไถหมวกไม่ค่อยแตกเลยเฮ้ย อักแม่นจุงเราเล็งยากเอ้ยไม่ใช่เราเล็งช้าไปนะฮะ P90 P90 ก็เป็นปืนยศเพชรที่ถือว่าแม่นยำที่สุดแล้วนะฮะ มันจะโดดไปทำไมวะเนี่ยรอยิงเลย เอาควันลมแม่ง พยายามดูเลเซอร์เป็นหลักนะ เลเซอร์ไม่เคยหลอกเรา เอ้าเดินเดินอยู่หมวกก็หลุดซะงั้นนะ แหม เฮ้ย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 พลาดแล้วพลาดAK47U นะ ไอ้นี่เริ่มไม่ดันแล้วไอ้นี่เริ่มอยู่ฐานแล้วสังเกตดีๆนะ โอ้โหโอ้ บ้าจริง เทคนิคคือการเล็งแนวหัวแล้วก็ยับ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 ไปเรื่อยนะโอ้ยอีโบลาใช่ป่าวะมันเอาอีโบลาป่ะ อุ้ยโผแตกโผแตกนี่ P90 เขาต้องเล่นกันอย่างนี้ เล็งเอาไว้ตัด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 โอ้โห fail มาก <laughs> fail มากอันนี้เป็นความกากของผมเองนะ รู้สึกแย่จุง อี เฮ้ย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  เฮ้ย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 อย่าไปบวกมากนะไอ้พวกนี้เซียน พวกนี้ฝีมือดีพอสมควร โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนี้ก็ได้นะมุมหากินต๊อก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 ไปเรื่อยนะเดี๋ยวมันก็มีคนวิ่งมาชนลูกปืนเองนะ นี่ฮะ มันมีคนวิ่งมาชนลูกปืนเองนะฮะ ไม่เข้าใจว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะ Let's do extra เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ยิงต๊อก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  ข้อเสียมีอย่างเดียวนะครับคือเปลืองกระสุนนะ พอแล้วแม็กหมดแม็กนี้พอแล้วอุ้ย อุ้ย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 แหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวคิสบี้อยู่ข้างๆผมตัวนึง เดี๋ยวมาข้างๆเนี่ยแหละโอ้ยทางขวา โดนเก็บแน่ๆไม่ต้องห่วง ทางขวาผมชำนาญ อุ้ยบะ อุบะเฮ้ย เล็งไปป๊าบป๊าบไม่มี โอ้ยโอ้ยอีโบลากูแตก สะบัดไปดิ ไปจำไปเฮ้ยเยอะจุง ต้องเอาทีละตัว อุ้ย อีโบลาเขาโหดนะพี่แกใจเย็นมาก ประมาณนี้นะคนเล่นต้องสมาธิดีๆพอสมควร <laughs> ฟอร์มดีได้แป๊บเดียวแล้วก็ตายนะฮะ <laughs> ลักษณะการยิงก็พยายามคุมเรื่องของเลเซอร์ให้มันอยู่ตรงกลางแนวหัวตลอดเวลานะครับ หัวใจสำคัญเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หรือจะเล็งรอไว้แล้วบีบมุมเล็กๆก็ได้นะครับแล้วก็ยิงต๊อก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 ไปนะ แบบนี้ก็ได้นะครับผม ทั้งสองฝ่ายเลยนะจะอยู่ฝั่งน้ำเงินก็สามารถทำได้นะครับ เฮ้ยไอ้นี่ตัวโหดไอ้นี่ตัวโหดตัวโหดตัวโหดตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อป เชดตัวท็อปกูดันแล้วเว้ยเฮ้ยเยสตัวท็อปกู ตัวท็อปไม่ตายแต่กูตายนะฮะตัวท็อปรอดตัวท็อปรอดโอ้ตัวท็อปตายแล้ว <laughs> บ้าสุดเลยเนี่ย นี่แป๊บหนึ่งคันหัวคันหัวไม่รู้เป็นอะไร มาต่อนะจ๊ะเล็งหัวไว้อุ้ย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  บ้าจริงมันเคลื่อนไหวเนี่ย ยิงแม่งเลย โอ้โห โอ้โหคิสวีนะ ความเร็วในการลั่นไม่ทันแดกนะ ป่าที่สุดเลยเนี่ย ควันยัดมั่งเลย โอ้ควัน ปัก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  กูอยู่ในฐานก็ยังไม่เว้นไม่วายตายคาที่ บ้าจิตสุดเลยนะ โอ้ยเห็นแวบข้างบนบ้าจิตสุด เดี๋ยวทางนี้มาเปล่าวะ เฮ้ยเห็นแวบโอ้ยมันยิงทะลุมาเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ดูไอ้พวกนี้ดู แงบนี่มุมนี้มุมหากินผมอีกอันนึงครับพยายามยิงแต๊ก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 เอาไว้นะฮะ เนี่ยแล้วก็ต๊อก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 แต่ก็มีคนวิ่งมาชนลูกปืนเองนะฮะโอ้ยตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนเลย บ้าจริง ไม่ทันนะ โอเคให้ไปดูบนเกมต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ ก็ทริค เล็กน้อยนะในด่าน Deadlock อยากโหนี่ฝึก Deadlock อย่างเดียวนะผมแนะนำ P90 มันเป็นด่านที่แนวหัวมันตลอดทางเกิดมาก็อยู่แนวหัวแล้ว ขอสมุดอีกสักรอบสองรอบกันโอ้โหด่านนี้ ฝั่งนู้น ปะ สามดอกด้วยอุปะอุปะเฮ้ยปะลุยเลยดีกว่าหยองจ้ะ ชวบชวบเหลือ4 นาที จะบอกอะไรอย่างนึงนะครับสำหรับคนที่เกิดมานะครับ เป้ามันเล็งแนวหัวไว้ให้แล้วนะครับวิธีจำก็คือจำจุดที่มันเกิดมาเนี่ยตรงนี้คือแนวหัวนะยิงไปยังไงก็แนวหัวนะฮะ เนี่ยผมเดินมายิงต๊อกต๊อกต๊อกไม่ต้องขยับเมาส์เลยครับเนี่ยอยู่แค่นี้ครับ คือเกิดมาไม่ต้องขยับเมาส์ขึ้นลงเลยฮะคือมันเกิดมามันล็อกแนวหัวให้อยู่แล้วนะแล้วก็ขยับแต่ถ้าเราขยับนิดนึงปุ๊บเสียแล้วต้องขยับคืนให้มันอยู่จุดเดิมนะถึงจะเป็นแนวหัวนะครับ เข้าหัวกูเลยอ่ะ บัดซบที่สุด มาสาธิตวิธีการยิงระยะไกลๆกันบ้างนะครับ ใจเย็นๆเลยครับสุดๆค่อยๆยิงทีละนัดเอาให้โดนพอนะฮะP90 มา ดูกันเลยดีกว่าจะปาระเบิดเข้าไป ฟังครับสองมุมนี้แหละ หากินอีกหนึ่งมุม หากินง่ายครับมุมนี้ ปั๊บไม่มีปั๊บปั๊บ บ้าจริงไม่มีเลยนะ อยู่ข้างบนปั๊บไม่มีปั๊บไม่มี คุณริวยิงทะลุ คุณริวโดนด่าบ่อยมาก โอ้โห อย่างนี้แต่เสือกไม่มากันวิ่งบวกก็ได้นะ ป้องป้องพยายามจำแนวหัวไว้นะ คือP90นี่อาศัยความจำเรื่องของแนวหัว พอสมควรนะเล็งหัวตลอดเวลาสมาธิเป็นหลัก ปั๊บ ไม่โดนแสดงว่าไม่มี อุ้ย ค่อยๆเล็งค่อยๆยิงนะ P90อาศัยความแม่นยำและสมาธิพอสมควร จะบอกทริคอีกอันหนึ่งครับคือดูไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันตายแสดงว่ามีตัวตายแล้วครับ ทีนี้ผมก็แค่มาเล็งรอไว้ที่แนวหัวนะครับ แล้วก็รอเวลาสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยิงต๊อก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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยลงมาเปล่าไม่ลงเว้ยโอ้โหโดนลูกซองอัดตายไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว บ้าจริงโดนปืนอื่นเก็บไปซะแล้วนะ อีกทริคหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จำแนวหัวไม่ได้ก็พยายามเล็งหัวเพื่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าตรงนี้แนวหัว ความสูงของตัวละครมันเท่ากันนะครับ วะวงลุก ว้าว อาจำบะเฮ้ย อาจำบะเฮ้ย ชึบแม่หลบทันนะมุมเมื่อกี้ผมเปิดมาก เปิดเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แม่ เดี๋ยว ต้องใจเย็นนะค่อยๆไปค่อยๆไปนะ ตาย ปาดิดับดับดิดาดิดับ พยายามใจเย็นช้าๆ เนี่ยใจเย็นได้เปรียบนะ ค่อยๆเล็งเอาให้โดนก็พอนะครับ ฝึกไปเรื่อยครับผมไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะฮะเกิดมาก็ถือปืน P90 ออกมาคงไม่มีนะครับ ฟ้าบ อ้าวเฮีย โอ้โหอุตส่าห์กระโดดเอามีดยิงนะไม่ตายนะโดนขาโอ้เกือบรอเกือบรอ ถ้าตายนี่หล่อเลยจริงๆล้อหล่อนะ โดดกันมันเลยเสียงดังอึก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 โอ้โหแมะคิว แมะคิวนะ แน่แน่อย่านะ มันเห็นแวบๆนะ ไม่มีฉันหลอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่ เออ เออ สะบัดมือให้ไวเลยจริงๆโอเคก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับปืน P90 ทริคการยิงง่ายๆนะสำหรับ P90 ก็พยายามยิงทีละนัดนะยิงเป็นชุดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็ได้นะกดเมาส์ลงนิดเดียวครับพยายามอย่ายิงให้เกิน3นัดเท่านั้นแหละ โอเคก็สำหรับ P90 ก็จบไปเพียงเท่านี้กันนะโดนเตะออกห้องพอดีเลยนะครับผม ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะก็ฝาก channel ไว้ด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปทริคปืนอื่นๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ